น้องวันนี้วันพ่อน้องเนี่ยจะเซอร์ไพรส์ป๊าป๊ายังไง
มันใช่เหรอลูก น้องเกลร้องเพลงให้พ่อน็อตในวันพ่อเอ็นดูหนักมาก ทำเอา เอฟ ซี ละลายไปกับความเป็นธรรมชาติของหนูน้อยซุปตา หลังจากที่น้องแอบิเกลหรือน้องเกลได้ร้องเพลงให้กับคุณพ่อน็อต วิศรุต รังษีสิงห์พิพัฒน์เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เพราะเจ้าตัวนั้นร้องเพลงลอยกระทงให้กับคุณพ่อเสียงดังสนั่น อีกทั้งเมื่อแม่ชมพู่ถามว่าพ่อชื่ออะไร ก็ตอบเสียงดังฟังชัดว่าน็อต
สนุกยิ่งวันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องเกลออกมาละมั่ง
เชิญน้องเกลหรือน้องแก้ว
น้องเกล
น้องเกลค่ะวันนี้วันอะไรคะ
วันพ่อ
พ่อน้องเกลชื่ออะไรคะ
น็อต วิศรุต
ก็ทั้งน่ารักน่าเอ็นดูสักขนาดเนี่ย ไม่ให้รักให้หลงยังไงไหวล่ะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ